วันนี้เราจะมาจบบทที่ สิบห้า กันนะคะ บทที่ สิบห้า ชื่อเรื่องว่า我是坐飞机来的我是นะคะฉัน我是坐เป็นการเน้นย้ำค่ะ เน้นย้ำว่าฉันเนี่ยนะนั่ง 飞机ก็คือเครื่องบิน我是坐飞机ฉันเนี่ยนั่งเครื่องบิน来的มานะคะ ไม่ได้นั่งมาโดยวิธีอื่นนะคะ เป็นการเน้นย้ำว่าฉันมายังไงนะคะ รูปประโยคชื่อ จุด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 เตอะอยู่ตรงนี้นะคะ ชื่อเตอะเป็นการเน้นย้ำว่าฉันเนี่ยใช้วิธีนั่งนั่งอะไร นั่งเครื่องบินมานะคะ ฉันนั่งเครื่องบินมานะคะ ไม่ได้นั่งแท็กซี่หรือว่านั่งรถไฟมาคำศัพท์เมื่อวานนะคะ 飞机飞机หมายถึงเครื่องบินหรืออากาศยานค่ะ 出租车ค่ะ 出租车รถแท็กซี่ 开车开车ขับรถ อันนี้เป็นสามวิธีของการเดินทางถูกไหมคะอ่าถ้าตามรูปแบบประโยคเมื่อสักครู่นี้ที่เขาบอกว่า我是坐飞机来的ฉันเนี่ย坐นั่ง飞机ฉันนั่ง飞机来的นะคะฉันนั่งเครื่องบินมานะคะ ถ้าเรามาลองแต่งประโยคให้กับภาพที่สอง ภาพที่สองคือชูจูเชอใช่ไหมคะ ถ้าเราจะแต่งใหม่ว่าเป็นฉันนั่งรถแท็กซี่มา เราก็จะแต่งเป็น我是坐出租车来的ใช่ ใช่我是坐出租车来的ฉันเนี่ยนั่งรถแท็กซี่มานะ我是坐出租车来的นะ ถ้าเป็นรูปประโยคนี้ก็คือฉันเนี่ยนั่งแท็กซี่มานะ เมื่อกี้ฉันนั่งเครื่องบินมาใช่ไหมคะ แต่พอมาดูสไลด์สามค่ะ สไลด์ที่สาม สไลด์ที่สามเป็นคำว่า 开车ใช่ไหมคะ สมมติฉันมาที่นี่โดยการขับรถมา เราก็จะเปลี่ยนใหม่เป็นว่า我是อ่า จั่วไม่ได้ละ มันใครอยู่แล้วใช่ไหมคะ ใครเป็น verb อยู่แล้ว 开车开车来的来的 ถูก ฉันเนี่ยขับรถมา我是开车来的นะคะ ฉันขับรถมาค่ะ มาดู warm up ค่ะ ภาพที่หนึ่งอ่าคำข้อหนึ่งค่ะ warm up ข้อหนึ่งบอกว่า 飞机飞机หมายถึงเครื่องบินใช่ไหมคะ 二出租车出租车รถแท็กซี่ค่ะ 三大学大学หมายถึงมหาวิทยาลัยค่ะ 四饭店饭店饭店แปลได้สองแบบค่ะ ร้านอาหารหรือโรงแรมค่ะ ได้สองอย่างนะคะเธออิงทิ้ง ทิ้งเป็น verb หมายถึงฟังค่ะ แล้วก็开车开车ขับรถค่ะ พอทราบคำแปลแล้วทีนี้เราพอจะจับคู่ได้หรือยังคะ อี 飞机ตรงกับข้อ D dog ค่ะ 二出租车出租车ตรงกับข้อ F ค่ะ大学大学มหาวิทยาลัย น่าจะเป็นข้อ A A นะคะ饭店饭店 hotel E ค่ะ E แล้วก็เธออิงทิ้ง ทิ้ง B ฟังนะคะ开车开车ข้อ C ค่ะ ข้อ C นะคะ อันนี้เราก็แมทช์รูปกับคำได้ละ飞机เครื่องบิน 出租车รถแท็กซี่大学มหาวิทยาลัย饭店โรงแรม ทิ้งฟัง开车ขับรถนะคะ มาถึง课文一นะคะ课文一在在นะคะที่吃安餐จืออัวจัวพัวอังพังผังชั้นจัวผังก็คือโต๊ะอาหารนะคะที่โต๊ะอาหาร ที่โต๊ะอาหารคำศัพท์คำที่หนึ่งค่ะ ยูเอินเยินเสียงสี่อ่านว่าเยินนะคะเยินชื่อข้างหลังเสียงเบาเยินชื่อหมายถึงรู้จักอ่าเยินชื่อรู้จักนะคะ我认识ฉันรู้จัก你认识吗คุณรู้จักไหมอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็คำที่สองค่ะเนอียันเนียนเสียงสองเหนียนนะคะเหนียนแปลว่าปี 大学大学 college หรือ university ค่ะ ระดับอุดมศึกษา มหาวิทยาลัย ต้าแปลว่าใหญ่ใช่ไหมคะ เรียนระดับใหญ่เลย มหาลัย มาดูบทสนทนากันค่ะ A บอกว่า你和李小姐是什么时候认识的？我们是二零一一年九月认识的。你们在哪儿认识的？我们是在学校认识的。他是我大学同学。ทีนี้เรามาดูทีละประโยคกันค่ะ A บอกว่า你和คุณและหลี่เสี่ยวเจี๋ยคุณกับมิสหลี่เนี่ยชื่อเห็นไหมคะ什么时候แปลว่าเมื่อไหร่认识รู้จัก มีคำว่าเตอะนะคะ แสดงว่าเป็นการเน้นย้ำถามว่าคุณกับคุณหลี่เนี่ยรู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ你和李小姐是什么时候认识的คุณกับหลี่เสี่ยวเจี๋ยเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ คนนี้เขาตอบว่า我们พวกเรา是二零นะคะ เน้นย้ำเลยนะว่าไม่ใช่เวลาอื่นแน่นอนชื่อแล้วก็มีเตอะอยู่ข้างหลังเห็นไหมคะ พวกเราเนี่ยคือสองศูนย์ศูนย์หนึ่งเหนียนแปลว่าปีนะคะ ปีสองพันสิบเอ็ดจิ๋วเย่เดือนกันยา认识的ก็คือพวกเรารู้จักกันตั้งแต่เดือนกันยาปีสองพันสิบเอ็ด แล้วถามซ้ำอีกว่า你们在哪儿认识的อ่าอันนี้ละชื่อไปละไม่มีชื่อนะคะ ความหมายก็คือเหมือนกันนั่นแหละ พวกคุณเนี่ยที่ไหนเหรอรู้จักกันใช่ไหมคะ พวกคุณรู้จักกันที่ไหน我们是ตอบมา我们是在学校认识的รู้จักกันที่โรงเรียนนะ คนจีนเรียนต้าเฉวยมหาวิทยาลัยก็จริง แต่เขาชอบเรียกที่มหาลัยของตัวเองว่า学校นะคะ在学校认识的พวกเรารู้จักกันที่โรงเรียนค่ะ他是我大学同学เขาเป็นเพื่อนนักเรียนมหาวิทยาลัยของฉันนะคะ คุณหลี่เนี่ยเป็นเพื่อนมหาวิทยาลัยของฉันนะเทคสองนะคะ在饭店门口ที่หน้าทางเข้าโรงแรมนะคำศัพท์คำที่สี่อ่านว่า饭店โรงแรมหรือร้านอาหาร 出租车出租车รถแท็กซี่ 一起一起ด้วยกัน A บอกว่า你们是怎么来饭店的พวกคุณมาโรงแรมอย่างไร我们是坐出租车来的พวกเราเนี่ยนั่งรถแท็กซี่มาค่ะหลี่เซียนเซิงน่ะแล้วคุณหลี่หรือมิสเตอร์หลี่ล่ะ他是เขาเนี่ย和朋友กับเพื่อนๆ和เพื่อนกับเพื่อน一起开车来的ขับรถมาด้วยกันนะคะการรูปประโยคชื่อจุดๆเตอะเหมือนเดิมเทคที่สามใจกงซือนะคะใจกงซือที่อ๋อกงซือแปลว่าบริษัทนะคะที่บริษัทที่บริษัทคำที่เจ็ดอ่านว่าเกาซิ่งค่ะเกอเอาเกาซิงสิงสิงซิ่งเกาซิ่งดีใจนะคะยินดีนะคะ很高兴ใช่ไหมคะดีใจมากนะคำที่แปดเธออิงทิงฟังค่ะและคำที่เก้าเฟจีเฟจีเครื่องบินนะเรามาดูบทสนทนาค่ะ A บอกว่า很高兴认识您李小姐认识你我也很高兴听张先生说您是坐飞机来北京的是的ทีนี้จะดูคำแปลกันค่ะ很มากๆ很แปลว่ามากๆ很高兴ก็คือดีใจมากที่ทำไมคะ认识您ที่ได้รู้จักคุณนะคะมาเป็นแขกเพราะฉะนั้นเราให้เกียรติเรียกว่าหนินนะคะหลี่เสี่ยวเจ๋แสดงว่าแขกคนนี้เป็นผู้หญิงนะคะแซ่หลี่คุณหลี่นะคะหรือมิสหลี่นะคะ很高兴认识您ยินดีที่ได้รู้จักคุณครับมิสหลี่นะคะ认识你แสดงว่ามิสหลี่มีอาวุโสกว่าคุณบีใช่ไหมคะเขาตอบมากลับมาว่า认识你我也很高兴也แปลว่าก็ด้วยนะคะฉันก็很高兴ด้วยเหมือนกันฉันก็ยินดีเหมือนกันที่ได้รู้จักคุณนะคะแล้วก็ทิ้ง ในนอกจากจะแปลว่าฟังละ อาจจะแปลว่าได้ยินมาด้วยนะคะ ทิ้งได้ยินว่าได้ยินจางเซียนเซิงชัวนะคะ ได้ยินคุณจางหรือมิสเตอร์จางเนี่ยพูดว่า您是坐飞机来北京的นะคะ คุณเนี่ยนั่งเครื่องบินมาปักกิ่ง ใช่ไหมครับ เขาตอบว่า是的ใช่แล้วนะคะ